จะกินไก่ KFC บ่ลินดา คือบ่กิน
มีกุ้งชุบแป้งทอดอยู่เนาะ
บ่เอา
บ่เอามันบ่ เอาตะกี้คือมักอยู่
แต่กินบ่มัก
ตะกี้บ่มัก
ปวดแขว
ฮะ
พ่อมา
ปวดแขว กินปลาแซลมอนบ่
กิน
แซลมอนเนาะ
มันหนุ่ม
น้ำเงินพอซื้อมาให้ แซลมอน
เอาถ้าอยากได้ชักกุชี
อิหยังก็
เอาถ้าอยากได้ชักกุชีให้มาเกิดนี่นายอยากได้ชักกุนี่
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
เขาบอกว่า
นายอยากได้ชักกุชีให้มาเกิด
นุ้ย
หนู ก็อยากได้ชักกุชีแล้วบูบูเอาถ้าอยากได้ชักกุ เอาถ้าอยากได้ ชักกุชีอันนั้นอยากได้ชักกุชีให้มาเกิดพี่สร้าง
สร้างผู้ชายวะ
สั่งอยู่พี่นานไปเดียวเขาบัวเขาเห็นนะ
อยากได้
โอ้ยตัวพ่อ พ่อคือบ่เห็นนะ
ว่าได้ตัวพ่อ
บ่ได้ตัวบ่สร้างมันดิ้นได้บ่เมื่อกี้
บดินบดิน
บ่ดิ้นเป็นหุ่นบ่
ถ้า
ค่ะเดี๋ยว
มันเป็นของจริงแต่ว่ามันยางไหน
ลินดาลูก ต้องค่ะได้บ่
จ้า
ค่ะ
ค่ะเอาเมื่อกี้หนูเห็นยังไง ฮะ หันหน้ามาหาพ่อเบิ่งเป็นหยังคือ
ลืม
ลืม
ลืมจ้า
ลืมจ้า แซลมอนกินบ่แซลมอน
โอ้ย
ฮะ ยังอีก
อุ้ยหนาฝนจะตก ฟ้ามืดเลย
เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> พากันออกมาข้างนอกครับ น่ารักมากเลยค่ะ เฮ็ดอย่างอีก เฮ้ยช่าง พ่อตัว <laughs> คิ้ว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 
เมื่อวานไผคุยกับยาเพ่ง
โอเค
ลินดาได้คุยกับยาบ่
อีกแล้วจ้าจ้า
จ้า ตลก เพราะว่ามันคันอีลาบอกอันว่านะอีลาก็จะปวดแขว เพราะว่าแม่งมันก็จะกัด
ลองบอกจ้าเบิ้ง ถ้าพูดจ้าปุ๊บนี่จะหายปวดฟันนั่นจ้า
จ้า
จ้าหายปวดฟันหรือยัง <laughs> โอ้โกหกลินดาไม่ได้นะคะ ลินดาฉลาดมากเลย ปวดฟันบ่ลูก ไปจอดถอนแขวไปนี่นั่นก็ เอากระหนูปวดแขวแหม่ โอ้จ้าปวดฟันบ่ โอ้จ้า <laughs> ไปถอนแขวไป
จะไปจิ้มแก้มบุ๋มนะลูก
ไปถอนฟันไปลูก
ถอนฟันอยู่โรงเรียนละ
โอ้ยถอนอีกยังบ่รู้ว่ามันสิเหลืออีกจักเล่มบ่บัดนี้
ว่าถ้าไปขอคุณหมอยาใส่แขว
คุณหมอใด
คุณหมออันดิเขาใส่เสื้อสีม่วงหรือสีขาว
อืมเสื้อม่วงกับสีขาวอันเสื้อขาวบ่เขาไปหาโรงเรียนบ่
ดี KFC เสื้อขาว เสื้อขาวคุณหมอสองตัว เสื้อม่วงนะคุณหมอเดี๋ยว
อืมเอาลินดาพนักงานมาเติมน้ำมันหน่อยเรียกหน่อยลูก เอา <laughs> เห็น KFC ป่ะ
เห็น
สายสีป่ะบังโอ้ KFC อีหลี
ตา
เอาลินดาบอกพี่เขาหน่อย เอา B7 500
B7 500นะคะ
ครับ สแกนนะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะพากันไปซื้อน้ำเต้าหู้ครับ
ลินดาขอไปซื้อขนมได้บ่
ซื้อขนมที่แสนคะ
เซเว่น
โอ้เซเว่นเซเว่นอยู่พุ่น
เมื่อวานเมื่อก่อนผมพาไปไหม
อยากซื้ออยู่พี่
เอ้าอยากลงหอมแก้มพ่อแล้ว
อยากซื้อโลตัส
หอมแก้มพ่อก้อนพ่อจังสิให้ลง หอมแม่
<laughs> เอาจุบจุบเอออ่ะจุบ
ขอแสงลง
แม่หอมแก้มพ่อก้อนก็ยังว่าพ่อจังสิให้ลง
หนูอยากไปเซเว่นแต่ว่าหนูสอบเซเว่น
สอบเซเว่นแล้วพอลงไปแต่ละเทื่อกับเบิดกับ2,000แล้วลูกเงินกับถือไปเซเว่นเนี่ยหมดละครั้งละพันกว่า กินได้2 วันหมดเลยครับขนม
ถ้าไปเรียกแถวมันถ้าไปเรียกแถวแถวเกิดบ่
บ่เกิด
<laughs>
หนูมาเรียกก็ได้
บ่ต้องเรียกแขวได้ลูกแขวมันจะบ่เกิดลูก
เวลาเฮากินขนมแล้วกินแล้วก็ไปแปรงฟันบ้วนปาก
หนูแปรงฟันแล้ว
จ้ะ
อ่า